จ๊ะเอ เฮ็ดหยังนะ แต่เบิ่งงามขาผู้สาวพี่น้อง เบิ่งขาบาด คนดื้อขาบาด เพิ่นขาบาด อะไร ขาแหล่นี่ ขาแหล่ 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 เว้ย ขาแหล่ เว้ย ขาแหล่ ขาดำ ขาแหล่ ขาดำ ขาแหล่ ขาดำ ขากำ ขากำ ขาแหล่ เอ้ย มาน่ะ ทุจ้า ทุจ้า ทุจ้าให้แม่ก่อน ทุจ้า เฮ้ย เพิ่นจะเฮ็ดพี่สาว ทุจ้าเร็ว ทุจ้าได้ไหม เอ้า มีความสุขพี่น้องมื้อนี้ ทำไมใส่ชุดสวยจังอะ ใส่ชุดสวยแท้วะ อาจารย์ นั่นน่ะ อาจารย์ชุดสวยแท้วะ ทำไมสวยจังเลย สวยจริงๆ นะพี่น้องเอ้ย โอ้ยนะ สิล่ะพี่น้องเอ้ย เพื่อสินอนให้ จ้างก็บ่นอนมื้อนี้ ลักกินชาเขียวนี่ เด็กน้อยลักกินชาเขียวนี่นอนบ่หลับดอกนี่ เด็กน้อยลักกินชาเขียวนี่ เบิ่งผมก็ได้ พุ้น เด็กน้อยลักกินชาเขียว เด็กน้อยลักกินชาเขียว บ่หลับบ่นอน พุ้น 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 เด็กน้อยลักกินชาเขียวเด้อ เขียวเต็มปากพี่น้องเอ้ย ปากบานเพอเวอร์ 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 มึงมาเลย เด็กน้อยลักกินชาเขียว แม่นเด็กน้อยลักกินชาเขียว โอ้ย หัวฟาดปูนนะลูก โอ้ย ตายละ อย่าเฮ็ดจังซั่นเฮ้ย หัวสิฟาดปูน มักย่องได้ ถ้าว่าแล้วก็มักย่องมันแฮงขึ้นหืดได้ พี่น้องเอ้ย เพิ่น สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน โอ้ย โว้ย เนาะ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด คอสิหักเฮ้ย เด็กน้อยลักกินชาเขียว แม่นเด็กน้อยลักกินชาเขียวบ่นี่ คนลักกินชาเขียวแล้วตามันตื่น พี่น้องจ้ะ มันบ่หลับบ่นอนพุ้น มันโดดตึม มันดีดพุ้น มันดีด มันดีด มันลักกินชาเขียวแม่นี่ แม่นบ่ เออ แม่นเด็กน้อยลักกินชาเขียวบ่นี่ ฮะ แม่นบ่นี่ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ